รถคันนี้ล้ำยุคเกินไปสำหรับยุคของมัน นี่คือเหตุผล วันนี้เราจะพูดถึงซูเปอร์คาร์คันหนึ่งที่หลายคนเคยมองข้ามในอดีต แต่ในปี สองพันยี่สิบหก กลับถูกพูดถึงมากขึ้นเรื่อยๆ รถคันนี้ไม่ใช่เฟอร์รารี่ ไม่ใช่แลมโบกินีและไม่ใช่ปอร์เช่ แต่มันคือรถที่เปลี่ยนอนาคตของแมคลาเรนไปตลอดกาล McLaren เอ็ม พี สี่ สิบสอง ซี รถที่ถูกสร้างขึ้นด้วยเทคโนโลยีที่โลกยังตามไม่ทัน ในช่วงเวลาที่มันเปิดตัว ย้อนกลับไปปี สองพันสิบเอ็ด โลกของซูเปอร์คาร์ถูกครองโดย Ferrari สี่ร้อยห้าสิบแปด อิตาเลียและ Lamborghini Gallardo แต่ McLaren ซึ่งหายไปจากตลาดรถถนนมานานหลังยุค McLaren เอฟ หนึ่ง กลับมาอีกครั้งพร้อมรถที่ไม่ได้แค่เร็ว แต่ถูกออกแบบเหมือนรถฟอร์มูล่าหนึ่งสำหรับถนนจริงๆ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของ เอ็ม พี สี่ สิบสอง ซี สิ่งแรกที่ทำให้รถคันนี้แตกต่างตั้งแต่วินาทีแรกคือแนวคิดการออกแบบแมคลาเรนไม่ได้ต้องการสร้างรถที่แค่เสียงดังหรือดูดุดัน แต่พวกเขาต้องการสร้างเครื่องจักรสมบูรณ์แบบ ที่ใช้วิศวกรรมเป็นหลักรถทั้งคันสร้างบนโครงสร้างคาร์บอนไฟเบอร์โมโนเซลซึ่งในปี สองพันสิบเอ็ด ถือว่าล้ำมากเพราะซูเปอร์คาร์ส่วนใหญ่ยังใช้โครงอลูมิเนียมหรือเหล็กอยู่ การใช้คาร์บอนไฟเบอร์ทำให้น้ำหนักรถอยู่เพียงประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสี่ กิโลกรัม และให้ความแข็งแรงสูงมาก นี่คือเหตุผลแรกที่ทำให้มันล้ำยุคเกินไป เพราะเทคโนโลยีแบบนี้ในเวลานั้นมักพบเฉพาะในรถระดับไฮเปอร์คาร์เท่านั้นแต่แมคลาเรนกลับใส่มาในรถโปรดักชันหลักของแบรนด์ หัวใจของรถคือเครื่องยนต์ วี แปด ขนาด สามจุดแปด ลิตรทวินเทอร์โบ ให้กำลังประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบสอง แรงม้า และแรงบิดกว่า หกร้อย นิวตันเมตร ซึ่งในยุคนั้นถือว่าแรงมาก มันสามารถเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ประมาณ สามจุดสอง วินาที และความเร็วสูงสุดเกิน สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ชั่วโมง แต่ตัวเลขแรงม้าไม่ใช่สิ่งที่ทำให้รถคันนี้พิเศษ สิ่งที่ทำให้มันเหนือกว่าคู่แข่งคือ วิธีการส่งกำลัง ระบบเกียร์ เอส เอส จี Dual Clutch ของ McLaren มีระบบ Pre-Cock เทคโนโลยีที่สามารถเตรียมเกียร์ถัดไปไว้ล่วงหน้า ทำให้การเปลี่ยนเกียร์เร็วและนุ่มกว่าซูเปอร์คาร์ส่วนใหญ่ในยุคนั้น เทคโนโลยีนี้กลายเป็นพื้นฐานให้ McLaren รุ่นใหม่ทั้งหมดในอนาคต อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ เอ็ม พี สี่ สิบสอง ซี เหมือนมาจากอนาคตคือระบบช่วงล่าง Proactive Chassis Control แทนที่จะใช้เหล็กกันโคลงแบบปกติ McLaren ใช้ระบบไฮดรอลิกเชื่อมล้อทั้ง สี่ เข้าด้วยกัน ผลลัพธ์คือรถสามารถนุ่มเหมือนรถ จี ที เวลาใช้งานบนถนนแต่แข็งเหมือนรถแข่งเมื่อเข้าโค้งแรงๆ ในปี สองพันสิบเอ็ด ไม่มีใครทำแบบนี้ และแม้แต่วันนี้ในปี สองพันยี่สิบหก ระบบช่วงล่างของ McLaren ก็ยังถือว่าเป็นหนึ่งในระบบที่ดีที่สุดในโลกซูเปอร์คาร์ ความล้ำยุคยังไม่จบเพียงเท่านั้น เอ็ม พี สี่ สิบสอง ซี มี Active Aerodynamic หรือ Aerodynamic แบบปรับได้ สปอยเลอร์หลังสามารถยกขึ้นทำหน้าที่เป็น แอร์เบรกเวลาเบรกหนักช่วยเพิ่มแรงกดและลดระยะเบรก ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่รถรุ่นใหม่จำนวนมากเพิ่งเริ่มใช้หลังจากนั้นหลายปี แต่ปัญหาคือ โลกในตอนนั้นยังไม่เข้าใจมัน ผู้ขับหลายคนบอกว่ารถเงียบเกินไป ดูเรียบเกินไปและไม่มี ดราม่า แบบเฟอร์รารี่ทำให้ยอดขายช่วงแรกไม่แรงเท่าที่ควร ทั้งที่ในด้านวิศวกรรมมันเหนือกว่าคู่แข่งหลายอย่าง เวลาผ่านไปแมคลาเรนใช้พื้นฐานเดียวกันนี้พัฒนารุ่น หกร้อยห้าสิบ เอส หกเจ็ดห้า แอล ที และแม้แต่ พี หนึ่ง ซึ่งหมายความว่า เอ็ม พี สี่ สิบสอง ซี คือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ของแบรนด์จริง ๆ เข้าสู่ปี สองพันยี่สิบหก ภาพลักษณ์ของรถคันนี้เริ่มเปลี่ยนไป นักสะสมเริ่มมองเห็นคุณค่าทางวิศวกรรม เพราะมันคือโมเดิร์นแมคลาเรนคันแรก หลังยุค เอฟ หนึ่ง และเป็นรถที่วางรากฐานเทคโนโลยีทั้งหมดของบริษัท ในประเทศไทยตลาดรถมือสองเริ่มให้ความสนใจ เอ็ม พี สี่ สิบสอง ซี มากขึ้นโดยราคามือสองอยู่ประมาณ สิบถึงสิบสอง ล้านบาทไทยสำหรับสภาพดี ซึ่งถูกกว่าซูเปอร์คาร์แมคลาเรนรุ่นใหม่อย่างมากตัวอย่างรถปี สองพันสิบห้า มีประกาศขายราว สิบสองจุดสี่ ล้านบาทพร้อมเครื่องยนต์ ห้าร้อยเก้าสิบสอง แรงม้า และความเร็วสูงสุดประมาณ สามร้อยสามสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง เมื่อเทียบกับแมคลาเรนรุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก เช่น Artura หรือ เจ็ดร้อยห้าสิบ เอส ที่มีราคาตั้งแต่ประมาณ เจ็ดถึงสิบเจ็ด ล้านบาทขึ้นไปรถรุ่นเก่านี้จึงกลายเป็น ประตูสู่โลกแมคลาเรนที่คุ้มค่ามาก และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจที่สุด สมรรถนะของ เอ็ม พี สี่ สิบสอง ซี ยังไม่ล้าสมัยเลย แม้ผ่านไปกว่า สิบ ปีอัตราเร่งระดับ สาม วินาทียังคงเทียบเท่าซูเปอร์คาร์ยุคใหม่หลายรุ่น และน้ำหนักตัวที่เบาทำให้การควบคุมยังคงเฉียบคม ผู้ใช้จริงจำนวนมากในคอมมูนิตี้รถยนต์ยังบอกว่า รถให้ความรู้สึกเหมือนรถแข่งมากกว่ารถถนน และหลายคนประทับใจสมรรถนะเมื่อเทียบกับราคาปัจจุบัน มากกว่า ไอโบไม Never Been Happier เจ้าของ เอ็ม พี สี่ สิบสอง ซี รายหนึ่งแชร์ประสบการณ์ในชุมชนผู้ใช้ อย่างไรก็ตามความล้ำยุคก็มาพร้อมข้อเสียเพราะเทคโนโลยีที่ซับซ้อนทำให้ค่าดูแลรักษาสูง และต้องใช้ศูนย์ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะ หลายเจ้าของแนะนำว่าควรเลือกรถที่มีประวัติการดูแลครบ เพราะระบบอิเล็กทรอนิกส์และแบตเตอรี่เป็นจุดที่ต้องตรวจสอบ ในแง่การขับขี่จริง เอ็ม พี สี่ สิบสอง ซี แตกต่างจาก Ferrari อย่างชัดเจน Ferrari ให้ความรู้สึกดิบและเร้าใจ แต่ McLaren ให้ความแม่นยำแบบวิศวกรรมรถตอบสนองพวงมาลัยอย่างละเอียดมากจนหลายคนเปรียบเหมือนรถแข่ง เอฟ หนึ่ง สำหรับถนน เสียงเครื่องยนต์อาจไม่ดุดันเท่าคู่แข่ง แต่เมื่อเทอร์โบเริ่มทำงานแรงดึงจะมาแบบต่อเนื่องและรุนแรง โดยเฉพาะช่วงความเร็วสูงที่รถยังคงนิ่งอย่างเหลือเชื่อ ในประเทศไทยการใช้งานจริงอาจไม่เหมาะกับถนนเมืองมากนัก เพราะตัวรถเตี้ยมาก แต่ข้อดีคือช่วงล่างสามารถปรับโหมด comfort ทำให้ขับในเมืองได้ดีกว่าซูเปอร์คาร์หลายคัน นี่คืออีกเหตุผลที่ทำให้มันล้ำยุค รถคันเดียวสามารถเป็นทั้งรถใช้งานและรถสนามได้ในเวลาเดียวกัน ซึ่งแนวคิดนี้เพิ่งกลายเป็นมาตรฐานในซูเปอร์คาร์ยุคใหม่ ถ้ามองจากมุมปี สองพันยี่สิบหก เอ็ม พี สี่ สิบสอง ซี เปรียบเหมือนสมาร์ทโฟนรุ่นแรกที่มาก่อนเวลา โลกยังไม่พร้อมเข้าใจมันแต่เมื่อเวลาผ่านไปทุกคนเริ่มรู้ว่ามันคือจุดเริ่มต้นของอนาคต วันนี้หลายคนเริ่มมองว่ามันเป็น Hidden Gem ของโลกซูเปอร์คาร์เพราะคุณได้เทคโนโลยีระดับไฮเปอร์คาร์ในราคาที่ต่ำกว่ามาก และด้วยจำนวนผลิตที่ไม่สูงโอกาสกลายเป็นรถสะสมในอนาคตก็มีเพิ่มขึ้น สุดท้ายแล้วเหตุผลที่รถคันนี้ล้ำยุคเกินไปสำหรับยุคของมัน ไม่ใช่แค่ความเร็วไม่ใช่แค่แรงม้าแต่คือแนวคิดทั้งหมดแมคลาเรนไม่ได้สร้างรถตามตลาดพวกเขาสร้างรถสำหรับอนาคต และตอนนี้ อนาคตนั้นมาถึงแล้ว ในปี สองพันยี่สิบหก McLaren เอ็ม พี สี่ สิบสอง ซี ไม่ใช่รถที่ถูกมองข้ามอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นหลักฐานว่าบางครั้งรถที่ดีที่สุดไม่ได้ถูกเข้าใจในวันที่มันเปิดตัว แต่มันจะถูกเข้าใจเมื่อโลกตามมันทันในที่สุด ถ้าคุณอยากให้ผมทำเวอร์ชันสคริปต์ YouTube แบบ cinematic โทนสารคดีบวก dramatic pause บวก hook คนดูทุก ยี่สิบ วินาที หรือแบบสายรีวิวจริงเหมือน Top Gear Thailand บอกได้เลยเดี๋ยวผมเขียนเวอร์ชันไวรัลให้ รถคันนี้ล้ำยุคเกินไปสำหรับยุคของมัน นี่คือเหตุผล วันนี้เราจะพูดถึงซูเปอร์คาร์คันหนึ่งที่หลายคนเคยมองข้ามในอดีต แต่ในปี สองพันยี่สิบหก กลับถูกพูดถึงมากขึ้นเรื่อยๆ รถคันนี้ไม่ใช่เฟอร์รารี่ ไม่ใช่แลมโบกินีและไม่ใช่ปอร์เช่ แต่มันคือรถที่เปลี่ยนอนาคตของแมคลาเรนไปตลอดกาล McLaren เอ็ม พี สี่ สิบสอง ซี รถที่ถูกสร้างขึ้นด้วยเทคโนโลยีที่โลกยังตามไม่ทัน ในช่วงเวลาที่มันเปิดตัว ย้อนกลับไปปี สองพันสิบเอ็ด โลกของซูเปอร์คาร์ถูกครองโดย Ferrari สี่ร้อยห้าสิบแปด อิตาเลียและ Lamborghini Gallardo แต่ McLaren ซึ่งหายไปจากตลาดรถถนนมานานหลังยุค McLaren เอฟ หนึ่ง กลับมาอีกครั้งพร้อมรถที่ไม่ได้แค่เร็ว แต่ถูกออกแบบเหมือนรถฟอร์มูล่าหนึ่งสำหรับถนนจริงๆ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของ เอ็ม พี สี่ สิบสอง ซี สิ่งแรกที่ทำให้รถคันนี้แตกต่างตั้งแต่วินาทีแรกคือแนวคิดการออกแบบแมคลาเรนไม่ได้ต้องการสร้างรถที่แค่เสียงดังหรือดูดุดัน แต่พวกเขาต้องการสร้างเครื่องจักรสมบูรณ์แบบ ที่ใช้วิศวกรรมเป็นหลักรถทั้งคันสร้างบนโครงสร้างคาร์บอนไฟเบอร์โมโนเซลซึ่งในปี สองพันสิบเอ็ด ถือว่าล้ำมากเพราะซูเปอร์คาร์ส่วนใหญ่ยังใช้โครงอลูมิเนียมหรือเหล็กอยู่ การใช้คาร์บอนไฟเบอร์ทำให้น้ำหนักรถอยู่เพียงประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสี่ กิโลกรัม และให้ความแข็งแรงสูงมาก นี่คือเหตุผลแรกที่ทำให้มันล้ำยุคเกินไป เพราะเทคโนโลยีแบบนี้ในเวลานั้นมักพบเฉพาะในรถระดับไฮเปอร์คาร์เท่านั้นแต่แมคลาเรนกลับใส่มาในรถโปรดักชันหลักของแบรนด์ หัวใจของรถคือเครื่องยนต์ วี แปด ขนาด สามจุดแปด ลิตรทวินเทอร์โบให้กำลังประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบสอง แรงม้าและแรงบิดกว่า หกร้อย นิวตันเมตร ซึ่งในยุคนั้นถือว่าแรงมาก มันสามารถเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ประมาณ สามจุดสอง วินาที และความเร็วสูงสุดเกิน สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ชั่วโมง แต่ตัวเลขแรงม้าไม่ใช่สิ่งที่ทำให้รถคันนี้พิเศษ สิ่งที่ทำให้มันเหนือกว่าคู่แข่งคือ วิธีการส่งกำลัง ระบบเกียร์ เอส เอส จี Dual Clutch ของ McLaren มีระบบ Pre-Cock เทคโนโลยีที่สามารถเตรียมเกียร์ถัดไปไว้ล่วงหน้า ทำให้การเปลี่ยนเกียร์เร็วและนุ่มกว่าซูเปอร์คาร์ส่วนใหญ่ในยุคนั้น เทคโนโลยีนี้กลายเป็นพื้นฐานให้ McLaren รุ่นใหม่ทั้งหมดในอนาคต อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ เอ็ม พี สี่ สิบสอง ซี เหมือนมาจากอนาคตคือระบบช่วงล่าง Proactive Chassis Control แทนที่จะใช้เหล็กกันโคลงแบบปกติแมคลาเรนใช้ระบบไฮดรอลิกเชื่อมล้อทั้ง สี่ เข้าด้วยกัน ผลลัพธ์คือรถสามารถนุ่มเหมือนรถ จี ที เวลาใช้งานบนถนนแต่แข็งเหมือนรถแข่งเมื่อเข้าโค้งแรงๆ ในปี สองพันสิบเอ็ด ไม่มีใครทำแบบนี้ และแม้แต่วันนี้ในปี สองพันยี่สิบหก ระบบช่วงล่างของแมคลาเรนก็ยังถือว่าเป็นหนึ่งในระบบที่ดีที่สุดในโลกซูเปอร์คาร์ ความล้ำยุคยังไม่จบเพียงเท่านั้น เอ็ม พี สี่ สิบสอง ซี มี Active Aerodynamic หรือ Aerodynamic แบบปรับได้ สปอยเลอร์หลังสามารถยกขึ้นทำหน้าที่เป็น Air Brake เวลาเบรกหนักช่วยเพิ่มแรงกดและลดระยะเบรก ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่รถรุ่นใหม่จำนวนมากเพิ่งเริ่มใช้หลังจากนั้นหลายปี แต่ปัญหาคือ โลกในตอนนั้นยังไม่เข้าใจมัน ผู้ขับหลายคนบอกว่ารถเงียบเกินไป ดูเรียบเกินไปและไม่มี ดราม่า แบบเฟอร์รารี่ทำให้ยอดขายช่วงแรกไม่แรงเท่าที่ควร ทั้งที่ในด้านวิศวกรรมมันเหนือกว่าคู่แข่งหลายอย่าง เวลาผ่านไปแมคลาเรนใช้พื้นฐานเดียวกันนี้พัฒนารุ่น หกร้อยห้าสิบ เอส หกเจ็ดห้า แอล ที และแม้แต่ พี หนึ่ง ซึ่งหมายความว่า เอ็ม พี สี่ สิบสอง ซี คือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ของแบรนด์จริง ๆ เข้าสู่ปี สองพันยี่สิบหก ภาพลักษณ์ของรถคันนี้เริ่มเปลี่ยนไป นักสะสมเริ่มมองเห็นคุณค่าทางวิศวกรรม เพราะมันคือโมเดิร์นแมคลาเรนคันแรก หลังยุค เอฟ หนึ่ง และเป็นรถที่วางรากฐานเทคโนโลยีทั้งหมดของบริษัท ในประเทศไทยตลาดรถมือสองเริ่มให้ความสนใจ เอ็ม พี สี่ สิบสอง ซี มากขึ้นโดยราคามือสองอยู่ประมาณ สิบถึงสิบสอง ล้านบาทไทยสำหรับสภาพดี ซึ่งถูกกบว่าซูเปอร์คาร์แมคลาเรนรุ่นใหม่อย่างมากตัวอย่างรถปี สองพันสิบห้า มีประกาศขายราว สิบสองจุดสี่ ล้านบาทพร้อมเครื่องยนต์ ห้าร้อยเก้าสิบสอง แรงม้า และความเร็วสูงสุดประมาณ สามร้อยสามสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง เมื่อเทียบกับแมคลาเรนรุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก เช่น Artura หรือ เจ็ดร้อยห้าสิบ เอส ที่มีราคาตั้งแต่ประมาณ เจ็ดถึงสิบเจ็ด ล้านบาทขึ้นไปรถรุ่นเก่านี้จึงกลายเป็น ประตูสู่โลกแมคลาเรนที่คุ้มค่ามาก และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจที่สุด สมรรถนะของ เอ็ม พี สี่ สิบสอง ซี ยังไม่ล้าสมัยเลย แม้ผ่านไปกว่า สิบ ปีอัตราเร่งระดับ สาม วินาทียังคงเทียบเท่าซูเปอร์คาร์ยุคใหม่หลายรุ่น และน้ำหนักตัวที่เบาทำให้การควบคุมยังคงเฉียบคม ผู้ใช้จริงจำนวนมากในคอมมูนิตี้รถยนต์ยังบอกว่า รถให้ความรู้สึกเหมือนรถแข่งมากกว่ารถถนน และหลายคนประทับใจสมรรถนะเมื่อเทียบกับราคาปัจจุบัน มากกว่า ไอโบไม Never Been Happier เจ้าของ